ส่วนตำบลบ้านโซ่ท่านผู้นำทอง ท่านผู้นำชุมชน ท่านกำนันตำบลบ้านโซ่ แล้วก็พี่น้องชาว ตำบลบ้านโซ่พี่น้องชาวอำเภอคำชะอี พี่น้องชาวบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับตอนนี้ก็พร้อมเพรียงเรียงหน้ากัน ลูกๆนักเรียนก็ ได้มาร่วมทำบุญตั้งแต่เช้านะครับ ว่าจะให้กลับโรงเรียนแต่เขาก็อยากจะดูอยากจะดูพิธีกรรมก็ รอดูด้วยกันนะครับ เราดูรอ สังเกตการว่าในการบวงสรวงองค์พญานาคนั้นเราจะมี วิธีการมีขั้นตอนอย่างไรนะครับในวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่าน เข้ามาสู่บริเวณ วัดสามัคคีธรรมมาร่วมทำบุญมาร่วมบวงสรวงองค์พญานาค สถานที่ที่พวกเราจะ ใช้ประกอบพิธีนั้นตรงนี้ก็ยังมีเก้าอี้พอให้ท่านได้นั่งอยู่นะครับก็ขอเชิญนะครับ ท่าน ผู้ใหญ่ประสายสุภาพันธ์ท่าน ผู้นำชุมชน นะท่านกำนกำนันประมวลบุษภานะครับก็ขอเชิญท่าน เข้ามานั่ง ให้สบายๆนะครับในช่วงเช้าบรรยากาศก็กำลังพอดี ไม่ร้อนไม่หนาวนะโดยเฉพาะตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นลานธรรม มีร่มไม้ที่จะให้พวกเราได้พักพิงได้พักอาศัย ให้พวกเราได้ มาร่วมพิธีขอเชิญทุกท่านนะครับหาที่นั่งที่เหมาะสมที่สบายๆนะครับ
บ่มีผู้เอาเงินมา เข้ามาหาเรา เราไปเทียบด้วยละปากแล้วเรา
มันอยากเบิก นั่งแบบนี้